ก็ฟ้าหลายรอบเกินไปนะ ไฮแลนเดอร์ไฮแลนเดอร์ไฮแลนเดอร์ไม่ซ้ำเลยอ่ะเฮ้ยสวัสดีครับ อยู่กับผมบ้านบึ้มในฝัน วันนี้เราอยู่ในเกม Blue Archive วันนี้เราจะมาเปิดตู้ Nozomi แล้วก็ Hikari กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดตู้กันทางเรามี Discord แล้วนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยหรือส่งมีมกันได้ งั้นเราไปเปิดตู้กันเลยโอเคตู้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้สองตู้นี้เลย เราจะเริ่มจากการใช้ตัวเปิดรับนักเรียนก่อน อย่างแรกเลย โอ้เปิดมาก็ม่วงเลย หรือว่าผมจะได้ภายในโลเดียวหรือเปล่า เอ้ยไม่ ผมอาจจะพูดติดอ่างนิดนึงนะครับ ไม่ได้นิดนึงหรอกครับ ผมพูดติดอ่างเลย ถ้าขัดใจใครบางคนผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ผมอาจจะได้ภายใน10โลก็ได้ใครจะไปรู้
自警団任務の延長ですね。
ไม่ โอเค ได้
アリウススクワットの
ซากิ
美咲。
นะครับ
今は主のいない猟犬みたいなものだから。リードはあげる。好きに命令して。
ผมอาจจะได้ทั้ง2ตัวเลยก็ได้ ภายใน20โล ไม่รู้ ฟ้าหรือม่วง ฟ้า คราวก่อนที่ผมเปิดตู้ลุงโฮชุด
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ชุดอะไรนะ อ๋อใช่ชุดพร้อมสู้ ผมได้ตัวสีม่วง <coughs> ตัวแฟ้มลุงโคตรเยอะเลยครับ ลองไปดูกันได้ ฟ้าอีกแล้ว เดี๋ยวม่วง อ้าวฟ้า อ้าวไม่
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
ถ้าพูดถึงผมอยากได้ระหว่าง Nozomi หรือว่า Hikari ผมเลือก Hikari นะผู้ชม หรือว่าครั้งนี้จะเกลือแล้ว
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โดนอารูน่าเล่นแล้วทุกผู้ชม แล้วก็มาถึงอาหารโปรดของนางแล้ว นั่นก็คือเพชรฟ้านะฮะ มาเรามาเปิดกันเลย จะพอหรือเปล่านะ หรือว่าผมคิดเลขผิด ไว้ที่หลังนะฮะ ถ้าเกิดไม่พอผมต้องไปฟาร์มเพชร
ゲヘナ学園給食部のジュリといい、本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
โดนอารูน่าเล่นอีกแล้ว ฟ้ามาหลายรอบแล้วนะ เอาม่วงม่วง Yes sir
ミレニアムサイエンススク
ไฮแลนเดอร์ ไฮแลนเดอร์ นะ ไม่ ได้ตัว
電波が届かない状況。
ฮาเละ ฮาเละ ชุดตั้งแคมป์เหรอ
ハッカーにとっては過酷な環境だけど、
ไม่เคยเปิดได้เลยคุณผู้ชม
ベリタスのメンバーだもの。
ลองเพชรอยู่
この程度で諦めたりしないよ。
อีกแล้ว
本の中の物語のように私たちの物語が始まり
ผมมีความรู้สึกว่าผมอาจจะได้ฟ้าเยอะเลย
ます。
ภายในครั้งนี้ โอ้โห
怒ってないから誤解しないでね、先生。顔が怖いってよく言われるんだ。
ผมต้องสวดภาวนาไหม นางไม่ให้สีม่วงแล้วอะ นางให้แต่สีฟ้ามาผู้ชม โอ้โห
試練が怖い時、
ภาพที่คุ้นเคย
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
อีก10ครั้ง มาดูกัน
小さいからってなめないで。
จบไปกี่ครั้งแล้วนะ
将来性はものすっごいんだから。
100 แสดงว่าผมขาดเพชรอีก 1,200 เดี๋ยวผมจะรีบไปฟาร์มเพชรถ้าเกิด จบ9จบอีก90โล ผมจะรีบไปฟาร์มเพชร อโลน่าขอสีม่วงได้ไหม ขอร้อง
私が来てもよかったんでしょうか。
เกลือ เกลือมากเลย
邪魔だと思いましたら、
ครั้งที่แล้วดวงดีครั้งนี้ไม่เหลือแล้วดวง
いつでもおっしゃってください。
本の中の物語のように。
小さいからってなめないで。
เบลอ
将来性はものすっごいんだから。
ไม่กี่ครั้งแล้วอะเหลือไม่กี่ครั้งแล้ว แบบ ฟ้าโอ้โห บาดตา
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
บาดใจ สีฟ้ามาแต่ไกลนะครับ โอ้โห น้ำตาจะไหล
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ผมว่าผมต้องทำอย่างนี้แน่เลย ผมอาจจะได้สีม่วงก็ได้ ใครจะไปรู้
うん。あれ？
มานี่เลย มานี่เลย มานี่เลย
どのお仕事から始めますか、先生。
ผมอาจจะได้สีม่วงก็ได้ ทำไปงั้นแหละ ไอ้4,800สุ่มได้แค่40ครั้ง ก็ฟ้าหลายรอบเกินไปนะ อ๋อม่วง อ้าว ขอบคุณครับ
私が来ても
ไฮแลนเดอร์ ไฮแลนเดอร์ไฮแลนเดอร์
よかったんで
ไฮแลนเดอร์ ไฮแลนเดอร์
ハイランダー鉄道学園、立花光参上。
ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ Nozomi เอ้าม่วงม่วง บร ไฮแลนเดอร์ไฮแลนเดอร์ไฮแลนเดอร์กูสองใบ
条件はクリアされました。私
เฮนน่า โอ้ฮารุกะชุด
あの
ปีใหม่ โอ้ไม่ซ้ำเหรอไม่ซ้ำเลยอ่ะเฮ้ย
列車操縦でも線路建設でも何でも任せてよ。
ไม่การันตี ไม่ Oh my god Oh my god
あれ、見えますか？
ในส่วนของการใช้งานนะครับ
あれのことで
ในส่วนของ Hikari จะทำการเพิ่มประสิทธิภาพ damage ในการสั่นสะเทือน หรือว่าโจมตีสีม่วงนั่นแหละให้กับฝ่ายเรา 48.8% เป็นเวลา 32 วินาที จะทำการสร้างความเสียหาย 550% ของค่าการโจมตี กับศัตรูที่เลือกในแนวเส้นตรงและสร้างความเสียหาย 77.7% ของค่าการโจมตีศัตรูอื่นๆ
目標地点に楽勝楽勝。見てた？ここ、ここ。そう、奥の方。歯が痛い。先生、見える？右の奥歯がね、痛いの。そこ、ズキズキ。どうすればいいの？光死亡フラグ。助けて、先生。
運転室からの景色はどう？この時間帯は特に綺麗でさ。好きなんだよね、夕暮れ。自動運転システムもあるんだけど、あんま使わないんだ。だってつまんないじゃん。運転はやっぱ自分の手でやらなきゃ。お、先生もやってみる？ <laughs> 冗談冗談。先生は機関士の免許ないし、いくらなんでもさすがに素人に触らせないよ。